ที่กำลังมองหาลู่วิ่งที่สามารถปรับความชันได้แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงในราคาที่คุ้มค่าที่สุดนะครับวันนี้ผมขอแนะนำนะครับลู่วิ่งคอฟิ t เน็รุ่น fit ลันนะครับที่นอกจากจะปรับความชันได้แล้วนะครับยังสามารถพับเก็บได้อย่างง่ายได้แล้วก็กางออกมาใช้งานได้อย่างสะดวกครับผม สำหรับความแรงของเจ้าลู่วิ่งฟิทแลนด์นะครับก็มาพร้อมกับมอเตอร์ AC ที่มีขุมพลังเทอร์โบความแรงถึง4.5แรงม้านะครับแล้วก็มีความทนทานสูงสามารถวิ่งได้ต่อเนื่องเนี่ยถึง72ชั่วโมงโดยไร้ความร้อนสะสมเลยทีเดียวครับสามารถเลือกปรับระดับความเร็วนะครับได้สูงสุดถึง20กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังสามารถปรับความชันนะครับได้ถึง18ระดับนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยของลู่วิ่งนะครับสามารถพับเก็บได้อย่างง่ายดายนะครับเพียงแค่ ยกขึ้นตัวเครื่องก็จะล็อกให้อัตโนมัตินะครับและยังสามารถนําออกมาใช้งานโดยที่ไม่ต้องออกแรงด้วยระบบสมาร์ทไฮดรอลิกนะครับทำให้ปลอดภัยและสะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับดูแลรักษาง่ายด้วยออโต้ออยล์ซิสต็มระบบหล่อลื่นอัตโนมัติซึ่งทําให้ไม่ต้องกังวลเรื่องของการดูแลรักษากต่อไปครับขนาดโดยรวมของฟิตลันมีความสูงอยู่ที่149ซนเมตรยาว222ซนเมตรกว้าง91ซนเมตรจึงเหมาะสมต่อการใช้งานในพื้นที่จํากัดได้อย่างเหมาะสม ขนาดสายพานมีความยาวอยู่ที่150ซนติเมตรกว้าง52ซนติเมตรซึ่งมีความปลอดภัยต่อการใช้งานมีน้ำหนัก115กิโลกรัมให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงตลอดการออกกำลังกายรองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้สูงสุดถึง150กิโลกรัมก็จะมาพร้อมกับหน้าจอตัวเลขดิจิตอลขนาดใหญ่ที่เต็มแผงคอนโซลด้านหน้านะครับที่สามารถแสดงรายละเอียดได้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความชันความเร็วระยะทางรอบเวลาแคลอรี่และอัตราการเต้นของหัวใจ ซึ่งวัดได้จากแท่นจับด้านข้างครับสำหรับคนที่ต้องการฝึกซ้อมวิ่งอย่างจริงจังฟิตลันมาพร้อมโปรแกรมถึง12รูปแบบที่สามารถปรับระดับความเร็วและความชันอัตโนมัติตามโปรแกรมที่เลือกใช้งานอีกทั้งยังมีโหมดบอดี้เทสต์สำหรับสุขภาพและลดน้ำหนักเพื่อติดตามและวัดผลจากการออกกำลังกายตอนนี้ฟิตลันก็มีจำหน่ายพร้อมจัดส่งทั่วประเทศแล้วนะครับติดตั้งง่ายพร้อมใช้งานและมีบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งานครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ w w w tsmactive.com หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Line@ @tsmactive ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ